มาพบกับLuiNee Channel ครับผม วันนี้LuiNee Channel จะพาไปเที่ยวเกาะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ EP 1นะครับ EP 2ต่อที่เรือนะครับผม EP 3ต่อที่บ้านน้าจอยครับผมไป เดิน
เมื่อนาวิว
อันนี้ก็คือชมวิวไปก่อนครับ ท่าเรือครับนี่คือท่าเรือนี่เรือครับถ่ายเอาเรือ
จะไปเกาะกันค่ะ
โอเค เห็นเรือปะ
แล้วนี่ Channel คนจะพาเที่ยววันนี้ มันจะพาเข้าไปในเกาะบ้านน้องสาว ไปทำอะไรกินกัน คนสายกินอยู่แล้ว สายกินสายเที่ยว
สายกินสายเที่ยวในกาโรเตะครับ ไปเลยตามลุยนี่มาเลย
ต่อคลิป2นะคะ
ทำไมต้องตัดอ่ะ
ยังไม่ได้ตัด
เหรอ
ยังไม่ได้ตัด คนเยอะเลย
เที่ยวเกาะครับวันนี้
เพิ่นจะพาไปเกาะไปในเกาะเลยแหละ
ไปดูเกาะ ที่ฮ่องกงครับเกาะรามา สวยครับบรรยากาศก็ฝนจะตกแต่ยังไม่ตกตอนนี้ครับผม ไป
ก็เดินตามลูกศรที่เป็นรถไฟใต้ดิน
โอเคครับผมเจอกันใหม่ช็อตหน้าครับ EP 2ครับผมบ๊ายบาย
ต่อครับต่อ ไปข้างนอกกันดีกว่า ดูได้ไหม ทางไหนดี
ต่อครับผมตอนนี้เรือกำลังออกนะครับ ไปสู่เกาะรามา ที่ท่าเรือนะครับ มีหลายท่า1 2 3 4 5 6 7 9 10โอเคครับ เรือไปสู่เกาะรามานะครับ EP 2 EP 2นะครับ ว่า มาเก็บภาพเก็บวิวสวยๆให้ FC ดูนะครับผม นี่ก็คือ ทะเลฮ่องกง นี่ข้างหลังครับ ฝนตกฝนตกนิ้วตกฝนตกครับ บายครับฝนตกครับ FC ไหมนี่คือเกาะฮ่องกงนะครับผม ฝนตกครับ โอเคครับ บรรยากาศได้เลยนะพี่น้องฝนตกครับนั่งข้างนอกก็ได้ เด็กๆไปสาวๆก็เล่นกันอยู่นะครับข้างนอก ครับ บรรยากาศในเรือครับเข้ามาข้างในแล้วผม เรือแล้วก็ มาตรงครับ นี้บรรยากาศ ถึงครึ่งทางแล้วครับครึ่งทางแล้วที่จะเกาะรามา ฝนตกอยู่ข้างนอกครับก็เลยเข้ามาข้างในก่อน เก็บวิวสวยๆไปฝาก FC เนาะ มีแดดบ้างฝนตกบ้างครับ นี่กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่เกาะรามานะครับ นี่ เป็นเสาหลักเสาใหญ่3นะ3นะครับ ก็คือ หลัก ที่จะถึงเกาะรามาแล้ว โอเคนะครับเจอกันใหม่ช็อตหน้าครับผมบ๊ายบายลงเรือแล้วครับ ทีนี้ลงเรือแล้วนะครับ ก็ ถึงเกาะรามาแล้วครับ ลงเรือแล้ว บ้านน้าจอยนะครับ ไป ไปครับนี่ก็ ท่าเรือนะครับเอา ก็คือนี่ก็คือเกาะชุมชนฮ่องกงเล็กๆนะครับผม นี่ครับ ก็มีจักรยาน เดินเข้าไปอีกครับประมาณกิโลกว่าเกือบ2 กิโลครับ แล้วจักรยานที่เห็นเนี่ยก็คือของ คนที่อยู่ชุมชนบนเกาะนี้ครับ นี่นะครับ เกาะ สมเป็นเกาะฮ่องกงจริงๆ ไปทีนี้ก็เดินเข้าบ้านน้าจอยครับ โอเคครับ มีอะไรแปลกๆให้ดูด้วยครับ ชม มาดูชุมชนชาวเกาะครับ ไป นี่แหละครับชุมชนชาวเกาะ เกาะรามานะครับ ข้างทางก็มีของขายครับนี่ก็เดินเข้าไปบ้าน คนนะครับ ข้างทางนี้ก็
มีของขาย มีข้าวต้มขนมนั่นแหละครับ ผลไม้ มีนม น้ำผลบอกละไม้ นี่ก็คือ ข้างทางครับ ครับ เบิ่งบักฮุงพี่น้องเบิ่งบักฮุงจะถึงบ้านหน้าแล้วครับ เบิ่งบักฮุงครับ ยายนั่นย่างอยู่สวนของ เข้ามาข้างในครับ ย่างประมาณกิโลครึ่งนั่นแหละครับ นะครับหมู่บ้านชุมชน นะครับ โอ้โหครับโอ้โหครับ หมู่บ้านคือบ้านเขานี่แหละครับตามเขา ครับ เดินต่อครับผม ซอยไหนละบ้านหน้าน่ะ ซอยไหน ทางนี้เหรอ สวัสดีครับ โอ้ย สวัสดีครับถึงบ้านหน้าแล้ว โอเคครับสวัสดีครับจอยสวัสดีค่ะฮัลโหลฮัลโหล ถึงบ้านหน้าแล้วครับ โอเคครับผม